ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ມາພົບກັບฮ้องจาก Room ห้าห้า มื้อนี้ก็พามาปิกนิกกินข้าวอยู่อุทยานแห่งชาติเขตป่าสงวนเมืองวาปีแขวงสาละวันเนาะ ก็เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่นเปิดมาโดนนานแหละ แต่ว่ามื้อนี้เราสิพาเอื้อยเรามาสัมผัสบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยไป เฮ็ดหยัง
เน็ตบ่ได้บ่
แม่เน็ตบ่แรง มื้อนี้แม่นมื้อสุดท้าย แล้วก็อีกเดือนหนึ่งสิได้เจอกัน
เข้าป่า
กินข้าวป่าสามัคคี
ภาพที่แซ่บที่สุด นั่งตากแดดอ่อน
นั่งตากแดดตันทางครัวอีกได้ประเด็นคือ
เอาเจ้าถิ่นเนาะ
<laughs> แม่นบ่
ตาดเฮานะตาดส่วนตัว
อืมจะเป็นมีสิทธิ์เหลืองเนาะ
แม่นบ่
มีสิทธิ์ขนาด ไปลองกิน
คันเก็บได้นะ
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
นี่มึงก็ตำ
มีพันปลา
ตำเมืองคงนี่แซ่บนะ
เออเอา โอ้เสียงไข่สมาเป็นตาแสบแท้เป็นจังไดคลายเครื่องยัง <laughs> ต้องต้องบอกว่าคลายเครื่องหรือยัง
เอาให้ เอฟ ซี เนาะ
มีแกงหน่อไม้นำเนาะ
คนละป่องเนาะ
แกงหน่อไม้ใส่ปูเน่า
อืม
ห้ามเถียงกันเด้อ
คนละกองเลยเพราะว่าตัวแซ่นี่มันมีหน่อย
เออ
อืม
พอเพิ่นหิวข้าวแฮงเมื่อกี้ก็ไล่เพิ่น
แม่นบ่
อืม
อันนั้นแม่เนาะ
ได้
เจ้าอันนั้นเอาไปให้ไปว่าง
อันนั้น ให้เจ้าแม่ เออ ให้เพิ่นแหน่
ก็นั่นสั่นก่อนตลอดเลย
<laughs> บ่เอาปิ้งปลาก็ได้เพราะเราบ่ทันได้สั่นเนาะเฮาการเที่ยวมาเที่ยวเราก็ต้องมีแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เพิ่นเบิกทางเฮากินเพิ่นกินนำกันหั้นแหละ
เบียร์เด้
เบียร์ก็ได้อยู่
อ่าแซ่บ
เบียร์นี่บ่หลายก็ได้เดี๋ยวเพิ่นสิเมา เพิ่นสิเบิ่งเราบ่ได้เดะเพิ่นเมานี่เพิ่นย่างไปหลังพุ่นพุ่นละย่างออกไปหลังพุ่นก็ได้บอกกับหัวครัวสนครัวก็ได้ทางเพิ่นเที่ยว
บ่นะมุดน้ำไปเลยนะ
<laughs> เฮาก็นั่งในน้ำไว้แล้วพี่น้องเนาะที่ลุ่มก็เป็นน้ำตกเด้อเดี๋ยวจักหน่อยกินแล้วสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าสวยสดงดงามส่ำใดแต่ว่าส่วนนี้มาก็สิเป็นแบบส่วนตัวแหน่หน่อยนึงเพราะว่า
แนวตาส่วนตัวเนาะ
โอ้แม่นบ่ประมูลมาจากร้านค่ะ
เออ ตาส่วนตัว
โอ้ที่ดินนี่ซื้อต้นแล้ว
บ่ได้ซื้อสัมปทานเอา
สัมปทานเอาจักปี
จักแหละ
สองส่วนอายุคนบ่
เขาเอาคืนเมื่อใดก็ส่งเมื่อนั้นแหละ
<laughs>
ไม่
แบบนั้นแม่
ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องนี่
ตีแม่อย่าไปใส่แบบนั้น
บ่แม่นเจ้าถิ่นเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้อบอกไว้ก่อนเออ
แม่นบ่ มื้อวานนี้เล็บสองขันยานางพี่น้องแหลเลยสิได้ตัดเล็บแล้วแหละ
บ่เป็นตากินเนาะแกง
ฮึแกล้งบ่บ่แซ่บบ่
บ่แซ่บเด้เป็นคนคั้นยานาง
แกงหยัง
อืมเป็นน้ำคนขันยานางบ่เคล็ดลับที่มันนัวเลิกคันเพราะว่าข่อยแหละเป็นคนขันยานางค่ะมันเลยนัวเข้าใจ
ถึงบ่
ถึง
แบบอีสานหาสวบเลยมันก็อมนิ้วมือไปนำ
อืม มันต้องกินแนวนี้ตำบักหุ่งพี่น้อง เล็บยาวที่ละมันบ่เป็นตะเบิง
ผักตัวนี้นะกินไปแล้วก็ได้เครื่องนึงก็ล้างมือไปนะ
ข้อยก็จังบอกว่าเลือกบ่อนนี้แหละดีที่สุด
อืมจับอืม
เพราะว่ามุม
ได้เหรอ
สวนข้อยเด้ข้อยรู้ว่ามุมใดดี
อุตส่าห์ประมูลมาเนาะธรรมทานมาปิ่งปลาพี่น้องก็สิเอาปิ่งไก่แหล้วพอดีกินแต่ปิ่งไก่หลายอย่างเพิ่นเบื่อ
มีแต่คนกินเลยได้ปิ้งไก่ เนาะปิ้งไก่ปิ้งไก่เมือง
อืม
ปลามาเนี่ย
คง ไม่อุ่นสิเดียวซื้อมาก่อน
จับ
กินใกล้ปะ
อื้อหือ ตลาดขายเครื่อง
แซ่บ
อืม
ไปเมื่อนั้นกันนี่แหละ รสชาติบานๆนะ
ดีใจ ดีใจเห็นเขาหาปลาแล้วดีใจ เขาหาปลาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง <laughs>
ได้ยังดีใจ
เออ มากแท้ๆเลยแนวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นวานแหหาปลาพี่น้อง นี่มันเขตแหล่งท่องเที่ยว ได้อยู่บ่
โอ้อันนี้ปลานิลเหรอวะ
แทนเป็นตัวน้อย
โอ้ปลาพี่อ่ะ
โอ้
สิขึ้นไปบ้านอยู่ไสนี่อ้ายเทิงพุ่นบ่
เรากำลังลงมาแล้วยังไง
เออไปได้บ่ล่ะ
เราสัตว์
ได้นะฮะ
ได้
อุ้ยบ้านบัดเดียวก็ได้ปั๊บโลดบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องพาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะให้ทุกคนได้ซึมซับความเป็นธรรมชาติไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเจ้าของก็โดนๆได้ออกมาเปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ใหม่ประมาณนี้ นี่ก็คือธรรมชาติของเมือง khongsedon แขวงสาละวันเด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นเมืองวาปีพี่น้องแม่นแหละตัวนี้มันเขตเมืองใหม่วาปีเนาะ สัมผัสซึมซับบรรยากาศไปนำกัน นี่น้ำสีอยากขุ่นๆหน่อยนึงเพราะว่าส่วนนี้เป็นช่วงยามฝนพี่น้อง ยามฝนน้ำก็เลยอยากขุ่นว่าซั่นซะ คือถ้าว่า อันนั้นยามแล้งนะยามปีใหม่ลาวคนสิหลายกว่านี้เด้ แล้วก็สิมีคนมาขายเครื่องในตูบนี้เนาะตอนปีใหม่ลาวหรือว่าช่วงมีเทศกาลอีหยังก็ตาม สองคนนั้นพยายามตามอ้ายนั้นไปเพื่ออยากเบิ่งเขาจะจับปลา แต่ว่าสองคิดว่ามันมึนพี่น้องแล้วก็ย่างไปไกลกว่าพวกนั้นแหละเดี๋ยวสิกลับมาก็ยากเติบแล้วเด้ แหล่งท่องเที่ยวปากเซ็ดพี่น้อง เขาจะมาหาปลาเขาเมื่อละ ตอนแรกมันบ่ค่อยมีปลาเพราะมันเป็นน้ำไหล ทุกคนเคยสงสัยบ่เป็นหยังเขาใส่รองเท้าเพราะว่าหินเนาะมันมีเถ้าเถ้าหรือว่าไคลหั้นแหละไคลหินหรือว่าเถ้าหั้นแหละบ้านเพิ่นเนาะแล้วบัดนี้เขาสิเอารองเท้าหั้นนะพี่น้องแล้วก็เช็ดๆๆๆก่อนแล้วก็ย่างมันก็หลุดหลุดพ้นการมื่นได้เนาะเบิ่งรองเท้าเราใส่จนขาดเบิดแล้ว เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะคือเราย่างนำก้นเลานะบางอย่างนี่ มื่นเอาแท้ว่าแต่เขาใส่รองเท้ามันบ่ใส่รองเท้า อ้าวสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอจบเท่านี้ แล้วก็เป็นทริปเดินทางการต้อนรับ แขกรับเชิญจากเวียงจันทน์มาเที่ยวใต้ก็น่าจะจบเท่านี้มื้ออื่นก็เขาเดินทางแต่เช้าสำหรับคลิปนี้เช้าห้องและทีมงานขอโต นั่งลิ้นซุ่มแซวนำกันโดนๆไปประมาณหกโมงถ้ามืดแล้วก็สิกลับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาละตกน้ำแล้วเว้ย
เมาแล้วเมาแล้ว